บ้านครูเล็ก ภัทราวดีกินอยู่ตามอัตภาพ เรียกได้ว่าหากย้อนกลับไปในอดีตใครหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาและชื่อกันดีสำหรับนักแสดงมากความสามารถ อย่างครูเล็ก ภัทราวดีมีชูธน ปัจจุบันอายุ 74 ปีเกิดเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2491 ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเป็นนักแสดงละครโทรทัศน์ ละครเวทีเป็นครูสอนศิลปะการแสดง เจ้าของโรงละครภัทราวดีเธียเตอร์ โดยเชื่อว่าใครหลายๆคนต้องเคยดูหนังเรื่องนี้หากย้อนไป 37 ปี น่าจะพอจำกันได้กับภาพยนตร์สะท้อนสังคมเมื่อปี 2527 ที่มีชื่อว่าน้ำพุ เป็นหนังที่มีคุณภาพมากๆในยุคนั้น เป็นหนังเรื่องแรกที่ส่งไปประกวดรางวัลออสการ์ จนถูกนำมาสร้างเป็นละครจนได้รางวัลมากมาย จนถูกให้ยกให้เป็นภาพยนตร์ในตำนาน ผ่านมาระยะเวลา 37 ปีแล้วกับภาพยนตร์เรื่องนี้นอกจากเรื่องราวที่ดำเนินไปอย่างดีอีกหนึ่งต้องยกความดี ความชอบ ให้กับครูเล็ก ภัทราวดี ที่รับบทเป็นคุณแม่ของน้ำพุ ที่รับบทโดย หนุ่ย อำพล เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจเป็นอย่างมาก และในวันนี้ เราจะพาทุกคนมาชมบ้านของครูเล็กที่ต้องบอกเลยว่าเรียบง่ายน่าอยู่มากๆ ทั้งนี้สำหรับผลงานของเธอนั้นเมื่อช่วงปี พ.ศ. 2516 เข้าสู่วงการภาพยนตร์โดยร่วมแสดงนำในเรื่องไม่มีสวรรค์สำหรับคุณ และได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง จากภาพยนตร์เรื่องนี้ หลังจากนั้นจึงได้แสดงภาพยนตร์และละครมาตลอด โดยใช้ชื่อในการแสดงว่าภัทราวดีศรีไตรรัตน์ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จและใช้ชื่อนี้มาตลอดกระทั่งแต่งงาน ปี พ.ศ. 2520 ถึง 2523 เป็นผู้สร้างละครโทรทัศน์ ผู้ประพันธ์กำกับการแสดงและร่วมแสดงละครโทรทัศน์เป็นตอนสั้นๆ ให้กับช่องน้อยสีเช่น จิตไม่ว่าง ตุ๊กตาเสกบาล ปะการังสีดำ ปี พ.ศ. 2526 สร้างละครโทรทัศน์ให้ช่อง 9 ปี พ.ศ. 2527 สร้างละครเวทีให้บริษัท ไนท์สปอต และเป็นที่ปรึกษาจัดตั้งมณเฑียรทองเธียเตอร์ จนได้ก่อตั้งคณะภัทราวดีเธียเตอร์แอนด์แดนซ์คอมพานีในปี พ.ศ. 2530 ทั้งนี้ทางด้านชีวิตปัจจุบันครูเล็กเป็นผู้อำนวยการ และครูสอนการแสดงของโรงละครภัทราวดีเธียเตอร์ และยังสละเวลาไปสอนพิเศษและบรรยายวิชาศิลปะการแสดงที่โรงเรียนภัทราวดีมัธยมศึกษาหัวหิน ภัทราวดีมีชูธนได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงประจำปี พ.ศ. 2557 ทั้งนี้ ครูเล็ก ภัทราวดีเป็นบุตรสาวของสะอาดมีชูธน อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม กับคุณหญิงสุภัทรา สิงหลกะ ผู้ก่อตั้งเรือด่วนเจ้าพระยา มีพี่สาวชื่อสุภาพันธ์ พี่ชายรณรงค์สงคราม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ